เสกให้และปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสก
ตรงนี้เหรอคะ
ยัง
คุณพี่คะ
โอ้ชีระวังนะคะ
คุณพี่ ระวังค่ะระวัง
โอ้ เดี๋ยว
ตรงไหน
โอ้ สัญญาณบอกว่าอยู่ตรงนี้ ฮะ สัญญาณมาจากนี่น้อง นี่เห็นปะสัญญาณมาจากนี่ตู้โทรศัพท์
ไหน ตู้โทรศัพท์ แต่โจ๊กนี่เองเล่นเอาตกอกตกใจหมดเลยลูก
สุขสันต์วันฮาโลวีนครับป้าชี อาภารตี แล้วก็ไอ้ตัวแสบ
อ้าว
ทำไมไม่ไปที่ร้าน เป็นนักร้องนำไม่ไปที่ร้านแล้ววงจะเริ่มได้ไงมาทำอะไรที่นี่ ไม่ถามเธอก็ได้วะ คุณอาครับคุณอามาทำอะไรที่นี่ครับ
หาประตูมิติกลับไปโลกแม่มด
บางมด เราจะไปบางมด
นี่ฉันไม่ใช่ส้มเขียวหวานนะ
คุณพี่ขาไม่ใช่ค่ะคือแม่ชีแกเมารถเวียนหัวมากเลยไปรีบๆไปจะไปซ้อมดนตรีก็ไปซะไป
แล้วมายุ่งอะไรซ้อม
พาไปด้วยไปนี่แต่ว่าถ้ามีอะไรอ่ะแม่จะให้คนไปตามนะ
ค่ะแม่ ไปซ้อมได้แล้วเร็ว
ไป
บางมดทำ
เดี๋ยวเราจะไป
โจ๊กไปอะไรโอ้ตายแล้วปวดหัวนี่อะไรกันนักกันหนานะเนี่ยนะโอ๊ยนี่ภารตีเราจะได้กลับบ้านเราอยู่แล้วอ่ะทำไมจะต้องไปปิดบังพวกเขาด้วยโอ้
พี่อ่ะ อ้าวคุณพี่ ถ้าขืนไม่ปิดบังนะคะพวกมนุษย์คงจะแห่กันมาเป็นขบวนเลยล่ะค่ะ แล้วเผลอๆนะคะ เราอาจจะถูกลงโทษ ไม่ให้กลับไปโลกเวทมนต์อีกต่อไปเลยอ่ะ แล้วน้องก็แย่สิคะน้องไม่อยากกลายเป็นแมวอีกแล้วอ่ะเมียว
น้องพลตีพี่สัญญาเลยนะว่าพอกลับถึงบ้านเราเมื่อไหร่นะพี่จะรักษาน้องให้หายจากการเป็นแมวให้ได้เลยเนาะ
โอ้ยคุณพี่
นี่ ฉันถามจริงเธอมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า ไม่มี
ไม่มีแล้วทำไมทำหน้าลอกแลกอย่างเงี้ย ฮะ
บอกโอ๊ยบอกแล้วไงว่าไม่มีไม่มีสินายคิดมากไปเองหรือเปล่าคะ
และแล้วก็ถึงวันฮาโลวีนไนท์ได้เวลาผีร้ายออกอาละวาดวงเมอร์ลิน
สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ ฉันคิดว่ารักนั้นคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวล ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
นี่ วิ้งมาแย่งไมค์แอปทำไม หรือว่าจะอิจฉาที่แอปร้องเพลงเพราะกว่า
นี่ฉันนี่ต้องเป็นคนถามว่าเธอมาแย่งตำแหน่งฉันทำไมฮะ
ฉันเป็นคนให้แอปมาร้องเพลงอะ
ฮะ ทำไมอะ
เอ้า ก็นักร้องนำไม่ว่างไม่อยู่ รองอันดับหนึ่งก็ต้องขึ้นแทนดิ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันต้องไป
ไปไหน
โอ๊ย
วิ่ง วิ่ง
มีเรื่องอะไรเหรอ
ก็อีวิงสิครับทำตัวแปลกๆเดี๋ยวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ก็บอกว่าจะไป บางมดอะไรเนี่ยครับ
ไปโลกแม่มด
อะไรนะครับ อะไรอ่ะ ตกลงแม่มดทำไมอ่ะ บางมด
คุณจีนไหวไหมครับเนี่ย
วิธีปราบผีที่คุณตายให้เล็กไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้แล้วค่ะ
โอเคโอเค
นี่ค่ะนี่ค่ะ ห้องคุณจีนนะคะหวายลงอาคมก็ไม่มี หม้อดินก็ไม่มีสักนิดหนึ่งมีแต่ไอ้เนี่ยค่ะจะใช้กันได้ไหมคะมีแส้เนี่ยค่ะ
ไหนครับโอ้โห ชอบอย่างนี้ก็ไม่บอก แต่มันไม่มีหม้อถ่วงวิญญาณนะครับ
อ๋อ ใช้นี่แทนไหมคะ ใช้ครั้งเดียวเราจะได้ทิ้งเลยไม่เป็นมลภาวะด้วยค่ะ
โอเคโอเคพอได้ครับคุณจีรออยู่ที่นะครับไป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  ไอ้ผีชั่ว ออกมาจากร่างเจ๊จิ๋มเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่ออก ต้องโดนแส้อันนี้
แล้วจัง ชอบเอาอีก
ผีลูกจิ๋มใหญ่เลยอะใส่มันจะชอบนะคะ
คุณตายพี่ยูนว่าจับถ่วงน้ำไปเลยดีไหมคะถ่วงน้ำเลยค่ะ
ดีดีครับพี่ยุน พี่ยุนเดี๋ยวพี่ยุนจับนะ เอ้ยเร็วพี่ยุนเร็ว เล็กเร็วเอาที่วางไว้ เอาถ่วงเลยถ่วง ลงมา
หยุดนะหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
อย่าหยุดคุณจีน มันอันตรายนะครับคุณจีนออกไปก่อน
ออกไปพี่ยูนออกไป คุณจีนคุณตายด้วยออกไปออกไปให้หมด ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายภพอีกแล้ว
แต่คุณจีนนี่มันผีนะครับ
ไม่ใช่หรอกเขาคือภพ ภพเขาชอบกินขนุนที่สุด แล้วทุกครั้งที่เขากินเขาก็จะแบ่งฉัน
อย่ามายุ่งกับเราสองคนนะ พบคะ จินจะไม่ปล่อยคุณไปไหนอีกแล้ว
จีน
จีน
เสร็จกันหรือยังอ่ะเสร็จแล้วก็รีบไปกันเถอะเราต้องไปให้ทันก่อนเที่ยงคืนนะ
ใช่ไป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 วิ่ง
ไปสิ
แม่คะ วันนี้เราจะไม่ลาป้าป๋ากันจริงๆเหรอคะ
วิง แม่รู้นะว่าลูกอะรักป้าป๋ามาก แต่ว่าที่เนี่ย มันไม่ใช่ที่สำหรับแม่มดอย่างพวกเราหรอกจ้า
เรา เพื่อนๆในวงของวิ้งอะคะ
ยายวิ้งยังจะไปอะไรอววรพวกเขาอยู่อีกเหรอฮะไม่ใช่เพราะไอ้โลกเสงเคงนี่เหรอที่ทำให้แม่ของหนูต้องกลายเป็นแมวหรือว่าจะต้องรอให้ป้าเนี่ยเป็นหมาไปอีกตัวหนึ่งฮะลูก
ป้าชี วิ้งไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
โอ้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 เอางี้สิถ้าลูกคิดถึงป้าป๋ามากหรือว่าผูกพันกับเพื่อนๆที่เนี่ยนะ พอเรากลับไปโลกเวทมนต์แล้วเราก็หาทางกลับมาเยี่ยมพวกเขาดีไหม ไปเถอะไปไปไปลูกไป
ไปเถอะไปไป ไปวิ่งไป
ไปสิ
ไปมาเร็วๆมาเถอะลูก
อุ้ย
แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอสาวๆ ไปฉลองกัน เอ้า ยืนอยู่ทำไมอ่ะ ผมทำขนมหวานอร่อยๆไว้ให้ทุกคนด้วยนะ
ฉันไม่ไป คุณไปเถอะ
ผมเตรียมของโปรดไว้ให้คุณด้วยนะรตี
นึกว่าพวกเราเห็นจะกินหรือไงยะ
ผมมีแครมบูเร่คัสตาร์ดเย็นๆโรยหน้าด้วยน้ำตาลไหมกินกับสตรอเบอรี่ของโปรดของคุณพี่ด้วยนะครับ
แคมบูเร่เหรอ งั้นไป
คุณพี่ ไม่ได้ค่ะ ฉันว่าคุณไปฉลอง กับพวกมนุษย์ตามประสาของคุณเถอะ ส่วนฉันคุณพี่แล้วก็ลูก จะไปฉลองกันตามประสาแม่มด ไป
เอา คุณอาครับ เฮ้ยยายวิง ยายวิง คุณอาครับ วิ้งเข้าไปไหนอะครับ
ป้าเขากับแม่เขาพาวิ่งไปจากอาแล้ว
ไปไหนอะครับคุณอา
ก็ไปโลก ไปบ้านป้าเขา
บ้านป้า
ตายแล้วคุณพี่มนุษย์ถูกดูดเข้าไปในโลกแม่มดแล้วค่ะทำไงดีคะทำไงดี
ข้าไม่ใช่ชื่อภพ ไม่ได้ชื่อจิน
เธอต้องเลิกเกเรหายใจ inside.